เราทั้งสองคนยังไงผมขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะครับที่ได้มาร่วมให้ผมได้สัมภาษณ์กันในวันนี้นะแม่แห่นั่งซะแม่งเก๊กเลยกันนะผมคิดว่าสองคนนี้น่าจะได้กันนะเพราะเป็นคู่แข่งกันเนาะวันนี้เรามีคำถามมากมายมาไขข้อสงสัยระหว่างทั้งสองคนกันนะครับระหว่างผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดในการสอบเข้าคอเคลชิมะซังและผู้ที่ได้อันดับ2ในการสอบเข้าเซเปาเซเซโคงไม่ต้องกรี๊ดกันนะครับไม่ต้องกรี๊ด <laughs> คนหนึ่งเงียบคนหนึ่งดีนะปรับตัวไม่ถูกเลยวุ้ยผมขอทราบความคิดเห็นระหว่างอีเวนท์ที่ได้ผ่านไปครับผมก็คืออีเวนต์หัวใจสลายเกี่ยวกับ leader ทีมของคุณแล้วพี่อิรุมะคุงเป็นคนที่สุดยอดมาเลยค่ะเป็นคนที่ถือมีสติปัญญาไม่ยากที่ดีจิตใจปิดกว้างแล้วก็มีความเห็นหัวใจในเด็กลงมากมายดีพอในปีหนึ่งก็มีความสามารถมากมายไม่ว่าตอนที่เขายิงธนูนะครับเขาดูเทพมากเลยค่ะโอ้โหแข่งขันของเขาได้แม่งล่ำมากมากขอสั้นๆได้ไหมครับถ้าพูดสั้นๆก็คือเขาเป็นคนที่วิเศษมากเลยแล้วค่ะ ทุกคนคือหลงเธอไม่หลงอิรุมะคุงล่ะ แล้วเพื่อนร่วมทีมของคุณครับไว้คุงเหรอไม่ได้มีอะไรเลยแต่ว่าทำไม feeling มันต่างกันฟ้ากับเหวแล้วทางฝั่งคุณเซเซ่ล่ะครับผมเป็นยังไงบ้างฮะรุ่นพี่แอสโมดิอุสจากข่าวเรือผมคิดว่าพี่คงไม่ได้เก่งเหมือนที่เขาลือหรอกแต่พอได้เจอตัวจริงแล้วคือเป็นอย่างนั้นเลยครับผมคือเคารพเขาสุดหัวใจในฐานะรุ่นพี่แต่เธอพูดถึงคุณซิลเวียนี่เธอก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็เปี่ยมไปด้วยพลังงานอันล้นเหลือโอ้เธอนี่สุดยอดมากเลยครับและอย่างเธอมีบทบาทอย่างมากในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายด้วยเหตุนั้นครับผมคุณเซเซ่จึงได้อยู่ที่ rank 3กิเมลเทียบเท่ากับคุณคอเคลคนน้องที่เป็นอันดับ1ในตอนที่สอบเข้าตอนนี้คือ rank 3เท่ากันทั้งคู่เนาะใช่เลยครับเรานี่กลายเป็นคู่แข่งที่แท้จริงสองซึ่งกันและกันละน้องชิมะก็ยอมรับครับว่าความสามารถของไอ้มันนี้ไม่ธรรมดาแม่เก่งสมปากคุยจริงๆพอยิ่งชมไอ้เซเซ่ก็ยิ่งแบบโอ้ยปากมากยิ่งกว่าเดิมก็ธรรมดาครับก็คนอย่างผมแล้วก็มีสาวคนไหนที่จะ เฉยเมยได้ มันก็ขี้คุยจริงอ่ะตัดมายังฝั่งที่ค่ายเดบิมูเซ่ผมนี่คือหอพักเดวี่ไอดอลก็ต้องเป็นหอพักของคุณพี่ผมคอเคลคาโลลิอะไรตัวอะไรกันมาซึมกระทืออยู่ในห้องของเธอกันนะเอ๋ซึมขนาดนี้เป็นอะไรไหมลูกเป็นอะไรไหมไม่ คืออย่างนี้ค่ะไม่ไหวอ่ะพี่รู้สึกว่าหนูแพ้มันแบบนี้ไม่ได้ อ่ะเอาของหวานมากินแล้วก็ใจเย็นไหนลองเล่าให้พี่ฟังสิคือเราผิดหวังในตัวเองเพราะว่าทำผลงานออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้ในอีเวนต์หัวใจสลายสินะไม่มีอะไรแย่เลยเราสามารถรอดมาจนถึงเกือบจะคนสุดท้ายได้แล้วนะแค่ผ่านทุกด่านมาได้มันก็สุดยอดแล้วลูกจริงๆก็เป็นเพราะว่าหนูเองนั่นแหละค่ะหนูใจร้อนไปท้าสู้กับอาจารย์อาจารย์ก็ไม่ได้อะไรหนูมากมายแต่ว่าหนีไปก็รอดแล้วว่าหนูทะนงตัวเกินไปแต่ที่ผิดหวังมากที่สุดก็คือคนที่จะโดนอุ้มมันไม่ใช่ฉันมันเป็นไอ้ไว้อีกอย่างไอ้เซเซ่มันมีแรงเดียวกันกับหนูแล้วว่าแบบนี้ก็ไม่แลแล้วว่าสีค่าแรงสามที่หนูมีอ่ะหนูอยากเป็นหมายเลขหนึ่งอ่ะเจ๊หนูเจ๊เข้าใจหนูป้าเพราะทุกๆครั้งเนี่ยน้องชิมะจะเป็นอันดับหนึ่งเสมอๆเธอยึดติดกับความสมบูรณ์แบบของเธอและได้คะแนนสูงที่สุดในการสอบเข้าเรียกได้ว่าเธอเป็นคนที่อัจฉริยะเป็นอย่างมากไม่มีที่ติเลยครับโคตรจะ perfect แต่ถึงกระนั้นเธอก็เป็นเพียงแค่เด็กสาวตัวเล็กคนหนึ่งเท่านั้นย่อมมีอารมณ์ต่างๆมากมายเธอหัวเราะเป็นเธอโกรธเป็นพอเธอรู้สึกเศร้าเธอก็ร้องไห้แค่มองก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ในครอบครัวที่ได้ชื่อว่าเย็นชาที่สุดกลับมีอารมณ์ที่หลากหลายขนาดนี้โอ้ไม่เป็นไรนะจ๊ะน้องสาวจ๋าหนูชิมะนะหนูรู้ไหมว่าหนูเป็นคนที่ส่องประกายแจ่มใสสำหรับพี่มากที่สุดและฮิวใจพี่ที่สุดอุ้ยตายฮิวใจหนูเหมือนกันค่ะคำพูดของพี่เหรอไม่ต้องซีเรียสไปนะจ๊ะคุณน้องสาวขาเพราะว่าชีวิตในโรงเรียนตอนนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเพิ่งจะผ่านไปเพียงแค่อีเวนต์เดียวเท่านั้นนะยังมีอีเวนต์ที่เยอะแยะมากมายรอน้องอยู่โอ้โหบาบิลูสนะแจ่มจะตายหนูสามารถเป็นแสงประกายแสงเดียวและเจิดจ้าที่สุดบนโรงเรียนได้เสมอๆเลยลูกจ้าหนูสามารถเป็นได้เลยครับพี่แน่นอนอยู่แล้วจ้าเพราะหนูก็คือน้องสาวที่พี่นั้นภูมิใจนักภูมิใจหนายังไงล่ะจ๊ะจุ๊บๆพอมีกำลังใจก็พูดออกไปว่าหนูจะกลายเป็นระดับหนึ่งให้ได้หนูจะฝึกฝนมากมายให้หนักกว่าเดิมอีกและมีเรื่องร่างกายด้วยหนูจะต้องฝึกฝนร่างกายให้แข็งแกร่งแล้วก็พิสูจน์ความเป็นผู้หญิงของฉันออกมาเพื่อที่ฉันนั้นจะได้กลายเป็นเจ้าสาวของพี่อิลุมะ พี่คอแขวนี่ช็อกเลยฮะ หนูพูดอะไรนะอีอะไรนะอิลุมะอะไรนะโอเคพี่สาวหนูไปละเดี๋ยวก่อนหนู ตั้งแต่เมื่อไหร่นี่มันเกิดอะไรขึ้นชิมะไม่รู้ว่าที่พี่ตกใจเนี่ยเป็นเพราะว่ามีผู้ชายคนเดียวกันที่เล็งเอาไว้หรือเป็นเพราะว่าห่วงน้องสาวกันแน่นะปกติแล้วก็จะมีสาวๆนี้รายล้อมไอ้เซเซ่แต่วันนี้ก็มาหาน้องชิมะจังน้องชิมะจังก็ไม่สนเหมือนเดิมก็มาโรงเรียนอย่างสง่างามเช่นเคยนะฮะประกาศนะครับเธอคนนี้ก็คือคู่แข่งที่ผมสุดยอด โอ้ถ้าว่าคุณอยากจะได้คำว่ารักจากฉันไปลองมาหาฉันอีกครั้งในตอนที่คุณกลายเป็นอันดับหนึ่งดีกว่าไหม ยังทำตัวหยิ่งยโสเหมือนเดิมเลยอ่านเนาะอ๋อต้องบอกเลยนะครับว่าเหล่าคุณครูในโรงเรียนบรูซนั้นคุณคือปีศาจที่เทพที่สุดในโลกใต้พิภพแล้วนะมีหน่วยงานหนึ่งที่คอยสนับสนุนและคอยเฝ้าดูพวกเราอยู่เสมอๆนั่นก็คือหัวหน้าหอพักคนโคนั่นเองครับผม Shadow Demon หรือว่าปีศาจเงา ชื่อว่าโอเทนยาดูแกสั่งของด้วยโอ้โห สั่งไปกินทั้งปีเลยครับเนี่ยหน้าห้องพักครูอะไรครับเนี่ยฮะของกินกลางดึกโอ้โหขอบคุณครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไงสบายใจได้เลยกินตามสบายนะและไองานจำนวนมหาศาลที่เป็นกองพลทึกนี่คือรายงานรักษาความปลอดภัยของพวกเราครับเพื่อเสริมสร้างมาตรการการแข่งขันเพื่อไม่ให้ผู้บุกรุกสามารถจัดการกับนักเรียนได้อีกไม่มีใครบอกได้ว่าพวกมันจะมาเมื่อไหร่ศัตรูประเภทนั้นรายล้อมอยู่ในโลกใต้พิภพเยอะแยะมากมายเอาผมก็ว่างั้นฮะอุ้ยน่าตกใจเนาะมันคงจะน่ากลัวขนาดที่ว่าเดินไปทางไหนตรงนั้นก็จะกลายเป็นขี้เถ้าไปหมดเลยครับ มันไม่ขนาดนั้นนะครับและผมจะบอกเลยครับว่ามีนักเรียนคนหนึ่งที่ใช้เพลิงได้โอ้ตอนนี้ผมแบบ สนใจเขามากโอ้พระเจ้านักเรียนคนนั้นต้องสวยแน่นอนไม่รู้ว่าสวยไหมผมอยากจะใส่เขาอะครับ <laughs> ครูซ้อมอะไรเงี้ยพามือไหนก็ดีนะครับอาจารย์ผมไปที่อื่นละณห้องฝึกครับผมนี่ก็คือภายในห้องพักครูเช่นเดียวกันห้องพักครูก็มีทุกอย่างเลยเนาะไหนๆอาจารย์ก็พากันฝึกหนักแล้วก็ รับของนี้ไปผมถือว่าเป็นของขวัญสำหรับการฝึกหนักโอ้พระเจ้าผมนี่กระชุ่มกระชวยขึ้นมาเลยพวกคุณน่าทางจะเล่นกันหนักพอดูเลยนะต้องซ้อมให้สมจริงที่สุดครับผมเพื่อสถานการณ์จริงที่เราจะได้ไม่แพ้ผู้มันหากมีศัตรูที่พวกเราไม่รู้จักปรากฏตัวขึ้นมาอีกแล้วก็พวกเราต้องสามารถปกป้องนักเรียนให้ได้เพราะมันสามารถกลายเป็นปีศาจต้นกำเนิดได้เลยปีศาจที่ไม่สามารถควบคุมสติสัมปชัญญะได้หรือพูดง่ายๆคือไอ้พวกปีศาจกระหายเลือดและสิ่งที่พวกเราที่ทำได้ตอนนี้ก็คือต้องฝึกหนักฝึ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 กให้เต็มที่ละจู่ๆผู้คุมหอพักก็น้ำตาแตกแบบงงๆพวกคุณนี่ช่างดีจริงๆเลยนะครับที่ให้ความสำคัญกับนักเรียนเป็นที่หนึ่งซาบซึ้งมีคนเข้าใจพวกเราพวกเราก็มีความสุขละอาจารย์โอโชผมได้ยินว่าอาจารย์นา teleport พวกเด็กๆและช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้คุณนี่แบบสุดยอดมากเลยขอบคุณแทนเด็กด้วยนะครับจริงๆพวกเขาทำมากกว่าการขอบคุณอีกครับนั่นก็คือมาขอแต่งงานกับผมทั้งนั้นน่ะเพราะน้องแกต้องการคนที่จะแบบว่าแข็งแกร่งไปเป็นทำพันไงเฮ้ยนักเรียนเองก็ไม่เว้นเหรอไม่ใช่เว้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนกูไม่ทำแน่นอนอาจารย์สาวคนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองนะแบบรู้สึกผิดกับนักเรียนนะครับที่จัดพี่โดฮูของเรามากเกินไปพอดีว่ามันฮึกเหิมอะแต่เองดีนะฉันหักห้ามใจเอาไว้ได้ไม่งั้นฉันใส่ตัวปลอม <laughs> โอ้ยังดีนะที่เธอนะหักห้ามใจเอาไว้ได้ทุกคนเคยทำพลาดนะจ๊ะใจเย็นเนาะอ่ะรับดอกไม้นี่ไปจ้ะจะให้เธอนะผ่อนคลาย เจียวจ้ากันต่อไปผมไปที่อื่นกันละที่นี่ก็คือคาเฟ่เทเรียขอบคุณสำหรับอาหารครับ อาหารเยอะแบบนี้นี่ดีเลยผมไม่ได้ห่ออาหารกลับบ้านมานานละถ้าถามถึงอาจารย์โรบินแล้วก็ยังอยู่ที่หน้าผาเลยครับผมใช่ผมเพิ่งไปมาบอกเลยว่าอาจารย์แกนี่พร้อมทุกเมื่อถึงใบหน้าจะอยู่ยิ้มแย้มแต่แฝงไปด้วยความเศร้าที่ผมสามารถสัมผัสได้เลยเพราะนั่นคือครั้งแรกเลยครับที่อาจารย์โรบินน่ะได้มีรุ่นน้องไงแล้วเขา take care รุ่นน้องอย่างดีด้วยแต่รุ่นน้องได้ มาหักหลังพี่แกพวกเราทุกคนมีจิตวิญญาณที่เป็นครูแต่ไออาโตรินั้นไม่ใช่ด้วยเหตุนั้นพวกเราจึงมีจดหมายที่ต้องเขียนขอโทษเยอะแยะมากมายเลยโอ้เอ้ยว่าก็ว่าเหอะไอความผิดที่ต้องขอโทษนี่คือคุณล้วนๆนะอาจารย์มาบัสมาชทำไมผมต้องแบบมาเขียนขอโทษทั้งที่ผมไม่ได้ใช้เครื่องมือทรมานเหมือนกับคุณเลยอะฮะมันก็ไม่เห็นนี่ต้องขนาดนั้นเลยอะตะขาบของฉันน่ะก็ถูกลดความสามารถลงแล้วนะมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นพี่ทางนี้ก็เถียงกันอีกละ ไปที่คนต่อไปดีไหมเนี่ยพอดีว่าผู้ดูแลหอแกลืมเอากับข้าวจานนี้ให้กับอาจารย์โรบินอันนี้ก็ฝากให้ท่านด้วยนะครับโอเคครับผมได้เลยในตอนที่เอากับข้าวไปให้นี่ก็ชวนมาทำเอกสารด้วยกันดีกว่าเฮ้ยอย่าไปลากน้องมาลำบากกับเราเลยอะไรเหรอครับกับข้าวให้อาจารย์บาลามเหรอจริงๆแล้วไม่ต้องลำบากก็ได้นะครับเอาที่ผมทำด้วยความเต็มใจฮะและยินดีมากๆเลยเพราะเดี๋ยวอาหารที่สั่งมาเยอะมันจะบูดการสอบสวนเป็นไปด้วยดีไหมครับ เธอนั้นใจเย็นมากเลยเรื่องราวของเธอนั้นเป็นเหตุเป็นผลสอดคล้องกันไม่มีอะไรผิดเพี้ยนแต่พอถามถึงไอ้อาโตริปั๊บเนี่ยบางครั้งเธอก็ลังเลบางครั้งเธอก็ตอบไม่ตรงไปตรงมาบางครั้งเธอก็โกหกเพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถที่จะปล่อยเธอออกไปได้ทันทีก็ประมาณนั้นครับแต่สิ่งที่เราแปลกใจก็คือเธอช่วยอิรุมะคุงนี่สิแม่เรียกได้ว่าคุณสมบัติของอาจารย์เนี่ยมีอย่างเต็มที่จิตวิญญาณของคุณครูนี่คือมีอย่างเต็มเปี่ยมไม่ใช่อะอาจารย์คนนี้คือรักอิรุมะเฉยๆอะ ก็เลย bias ผมคือจะดีใจมากเลยถ้าหากว่าเธอไม่ได้เป็นคนกบฏเป็นคนร้ายนะอยากจะให้เป็นครูที่บาบรุสต่อไปเพราะว่าเธอเป็นครูที่ดีก็นั่นน่ะสินะครับจู่ๆก็มีอาจารย์คนหนึ่งมาบอกเลยว่ามีกลิ่นหอมแล้วก็ตามกลิ่นนี้มาโอ้ยผมก็หิวข้าวทีนี้เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงห้องอาจารย์รักษาการละผู้ดูแลหอพักก็ได้เอากระดาษแผ่นหนึ่งไปให้กับอาจารย์ดาลี่นี่คือที่ผมเขียนสรุปมาครับที่จากที่ไปแจกอาหารให้กับทุกๆคนขอบคุณด้วยนะครับขอโทษด้วยนะที่ทำให้คุณต้องลำบาก no problem ฮะไม่เป็นปัญหาอะไรเลยในฐานะปีศาจสาย security ตระกูลดันทาเลียนผมไปทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรับใช้คุณครับอาจารย์ดาลี่แม่คุณก็ยังเป็นผู้ช่วยที่แจ่มเช่นเคยเลยนะฮะเอาอาจารย์คาเลโกะเซนเซนี่นะเอาว่าไงครับเอาเข้ามาก่อนสิคาเลโกะคุงหรือว่านำมาที่นี่เพื่อจะทำอะไรกับเราจริงๆหรือเปล่าไม่โว้ยมีประชุมครับก็เลยมาเรียกยังไงจะไปแล้วฝากงานที่เหลือด้วยนะครับผมโอเคครับไปดีบาดีฮะตอนที่อาจารย์มารวมตัวกันหวังว่าจะไม่เกิดเรื่องวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นนะโอเคพวกคนน่าจะทำงานกันหนักมากๆเลยแหละดึกๆดื่นๆก็ไม่ได้พักเพราะว่าเราอาจารย์ที่แข็งแกร่งทุกๆคนนั้นคือความภาคภูมิใจของโรงเรียนบาบรุสเราพอใบแจ้งนี่มาเท่านั้นแหละครับ คุณก็สั่งอาหารเยอะเกินไปเนาะอย่าหักมันออกจากเงินเดือนผมเลยนะครับยากเลยทีนี้
คู่ควรกับบัลลังก์ตน13 มงกุฎผู้พิทักษ์แห่งรัตติกาล ทุกลมหายใจต่อสู้เพื่อครองบัลลังก์สา ในโลกใต้พิภพไร้ผู้ใดให้ความไม่วางใจแต่เราจะยืนหยัดต่อจอมันกลับคืนมา